For your safety, please remain seated and release.
ตอนนี้นะคะเราจะไปวากายาม่า เอ๊ะ วากายาม่าอยู่ไหนนะ
อ่า
วากายาม่าอยู่ไหนนะ
ทางใต้ของโอซาก้า คนไทยยังไม่ค่อยไป เราก็เลยไปลองเชิงเนี่ย
เออ ต้องนะ
เปิดขุมทรัพย์ใหม่
ถูกต้อง ถ้าปัง คนไทยทั้งประเทศจะจดจำเรา เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ขอบคุณ Air Asia X นะคะ ที่พาพวกเราสองคนไปยันวากายาม่า อ้าอ้านะคะ บอกเลยว่าจะนั่งสบายอาหารอร่อย แอร์สวยหรือเปล่า เดี๋ยวเจอ โอ้ยหนาว เฮ้ยแปดองศา เฮ้ยวันนี้น่ะเราจะพาแฟนเพจเรามาเมืองต้องห้ามเลยนะบี
หนาวมาก ต้องห้ามเลยวะ
เอ้า ก็เมืองนี่ไง วากายามา วากายามา
โอ้ ก็เล่นอะไรอย่างเงี้ย รัฐบาลเขาจะไม่ให้มึงมาดิโอ้
เอาไม่ได้หรอก เราแม่งเพจดัง เพจดัง ไม่ได้ดังอะไรนะ กูเนี่ยเสียงดัง กูเนี่ยเสียงดัง จริงๆเขาต้องห้ามใช้เสียง
เบาๆ ที่เนี่ยเขตวัด
เออใช่
เสียงดังไม่รู้เรื่อง
เออเพราะว่าที่นี่มีวัดตั้งแบบร้อยกว่าวัดอยู่ข้างใน ข้างในประตูเนี้ย
เป็นประตูทะลุมิติวิ่งเข้าไปปุ๊บ
ใช่
เจอวัดอีกร้อยวัดเลย
วาร์ปเลย เปิดวาร์ปไปไปไปวัดเลย เออ นั่นแหละ แล้วตรงนี้เป็นประตูอะไรอ่ะ
ประตูโคย่าซัง
ชัวร์เปล่า
ประตูไดมอนด์เกต
ไดมอนด์กด
อ่า เมืองโคย่าซัง
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight.
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ซุ้มประตูโคยาซังนะคะ เพราะว่าโคยาซังนี่เป็นเมืองเมืองหนึ่งของวากายาม่า เมืองที่อยู่ใกล้คันไซมาก ถ้าเกิดว่าลงจากสนามบินแล้วแค่ สี่สิบ นาทีเองที่มาถึงที่นี่
ใกล้มาก ใกล้กว่าโอซาก้าอีก
ใช่ใกล้โอซาก้าแต่ว่าคนไทยไม่ค่อยรู้จัก แต่ว่าโคยาซังหรือว่าเมืองวากายาม่าเนี่ยจะมีวัดอยู่บนภูเขา ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่บนเขา แล้วนี่คือซุ้มประตูของโคยาซังนะคะ นี่คือซุ้มประตูเดียวเองนะ แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดเข้าไปอีกอ่ะมันจะมีอีกร้อยกว่าวัดอยู่ข้างใน ซึ่งถ้าเกิดใครชอบทำบุญไหว้พระหรือว่าเรียนรู้เรื่องศาสนามาค่ะที่นี่นะคะ อยากให้รู้แล้ววันนี้เราพวกเรามาก็ต้องมานอนวัดกันด้วย
แล้วพรุ่งนี้ต้องตื่นกี่โมงรู้ป่ะ
หกโมงครึ่ง
บ้า
กี่โมง
ตีสี่
ฮะฮะเอ้าทำไมในไกด์ไม่บอกอ่ะ
แต่วันนี้เราต้องกินเจรู้ป่ะเนี่ย
เจอีกเหรอที่ผ่านแล้วแค่ไม่เจกูก็แบบจะดิ้นอยู่แล้วอ่ะเข้าใจไหมอุ้ยมันจะเป็นยังไงมันจะเหยๆอ่ะไม่ชอบเลยอ่ะกินแป้งๆอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะ ก็กินผักไง
กินผักอะได้แต่กินแป้งๆเต้าหู้เต้าหู้อย่างเงี้ยไม่ชอบ
แล้วชอบกินเขาป่ะ
อ่อยอีกแล้ว
โอ้โห บีอะมั่วตลอดเลย จริงๆเขามีแผนที่เว้ย ในโคย่าซังเนี่ย มีวัดอะไรบ้าง ซุ้มประตู บีช่วยเขาหาหน่อยดิ ซุ้มประตูอยู่ไหนอะ
นี่ไง เราอยู่ตรงนี้เองเราเพิ่งอยู่ตรงประตูตรงนี้เอง
ใช่เราอยู่ตรงนี้ใช่
แล้วคือข้างในก็มีอีก โอ้โห
วัดอีกเยอะมากดูดิ นี่คือวัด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 
ยังไม่ขึ้นได้ไหมอ่ะปวดฉี่
อยู่นู่นไง
เฮ้ยห้องน้ำอยู่ตรงนู้น มาดูห้องน้ำกัน
นี่คือแบบฉบับอินดี้เลยป่ะ นี่ปวดขี้ป่ะเนี่ย
ปวดฉี่
เอาเร็วๆนะ
ข่าว ว้าวเป็นสื่อเว้ยเป็นสื่อเว้ย
อ๋อ เขาติดยศให้ครับนี่เขาบอกว่าถ้าไม่ติดเดี๋ยวโดนตำรวจจับ
อย่างเท่ <laughs>
หมุนทำไมเนี่ยเขาเวียนหัว เขาบอกว่าในเขตคันไซอ่ะที่ที่เนี่ยเป็นที่เดียวเลยนะที่หิมะตกอยากเห็นหิมะปะอยากเห็นไหม
หมุนให้คนดูเห็น อยาก
เขาบอกว่าถ้าโชคดีเราอาจจะเจอหิมะด้วยไป หนาวมากขึ้นรถเถอะ
Can make me move. You, you, you can make me move. Can make me move. You, you, you can make me move. Can make me. You, you, can make me move. Can make me so alive.
แหละ
หุยหุย ตกใจ นี่เราอยู่อันนี้ไหนเนี่ย
อันนี้อยู่ในอยู่ในวัด ซึ่งวัดเนี้ยเขาบอกว่าเป็นวัดที่มีสวนหินใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่นเลย แต่ยังไม่เห็นหินสักก้อน แต่ยังไม่เห็นหินสักก้อนเลย
ใครเป็นคนวัดปะว่ามันใหญ่ที่สุด
อ้าวก็วัดนี่ไง
เออว่ะ
เราลองเดินไปหาสวนหินดีกว่า
แต่อย่างว่าพอมันเป็นอะไรแบบที่สุดใหญ่ที่สุดเราก็ตื่นเต้นใช่ไหม
มีแฟนที่ขี้บ่นที่สุด
นมใหญ่ที่สุด <laughs> นี่ก็เจอสวนแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันสวนหินที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่นนี่ เป็นสวนหินต้องใช้จินตนาการนิดนึงเพราะว่าที่เป็นพระตำหนักของจักรพรรดิสมัยก่อนแล้วก็หินที่รายล้อมรอบที่นี่จะเป็นเกี่ยวกับมังกรเป็นมังกรสองตัวที่ปกปักรักษาอยู่ก็ตามนี้ อันนี้เป็นหัวมังกร อันนี้ก็เป็นหัวมังกรอันนี้เป็นตัวมังกรสองตัว นี่รายล้อมพระตำหนักอยู่
You, you, you can make me move. Can make me move. Can make me move. You, you, you.
เรียบร้อยนะคะ หิวข้าวแล้วนะคะตอนนี้เป็นเวลาประมาณสี่โมงแล้วก็วัดใกล้ปิดแล้วคือต้องรีบเที่ยวก่อนสี่โมงครึ่งนะเป็นไงคะสวยไหม
สวยไหม
เฮ้ยเราชอบนะเพราะว่ามันเดินชิลๆเดินดูเรื่อยๆเดินดูวัฒนธรรมเก่าๆที่แบบเคยเป็นมา วันนี้นะคะเราก็มานอนในวัด มันคือการนอนในวัด ในวัดจริงๆ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดเผยเล่าประสบการณ์การนอนในวัดครั้งแรกในชีวิตนะคะ ขนาดอยู่วัดไทยนี่ยังไม่เคยนอนเลยนะว่ากลัวผี กลัวผี ไม่รู้ว่าญี่ปุ่นจะมีไหม
กลัวผีปะเนี่ย กลัวผีปะเนี่ย
กลัวดิ ไม่แต่ว่าวัดนี้ใกล้สุสานไหม เขาบอกว่า
เขาบอกว่าใกล้ด้วย เขาบอกตอนกลางคืนให้เราไปเดินเล่นที่สุสาน
ใครจะไปเดินเล่น คิดว่าเป็นสวนสนุกเหรอ
อ่ะ
แต่วัดสวยมาก คือ นี่นอนวัดจะเป็นยังไงยังไม่รู้เลยเนี่ย เปล่ามีนี่โอ้ยห้องน้ำ
มีอะไรอ่ะ
มีห้องน้ำในตัว
อุ้ย
อ้าว มีแค่นี้เหรอ
<laughs> นี่คือให้เราปูนอนที่นี่
เฮ้ย เออ นี่ที่นอน น่าจะนี้ อี
อุ้ย
นี่ไว้ไปออนเซ็นเฮ้ยมีขนมต้อนรับด้วยอ่ะ เฮ้ยดีอ่ะ เฮ้ยมีน้ำชา เฮ้ย
นี่คือนอนในวัดครั้งแรกที่ญี่ปุ่นของเรา
ใช่ ใช่เชี่ยประสบการณ์นอนในวัดกูตอนแรกคิดว่าแบบว่าจะแบบปูเสือนอนเหมือนแบบ
เออนอนมุ้งแบบว่า
นอนมุ้งนอนนอนเสือเหมือนโบสถ์บ้านโคกราม ว้าย
มีเก้าอี้นวด
ว้าย
อุ้ยแล้ววิวดูวิวดิ เห็นวิวไหม
เฮ้ย นี่ดูข้างๆดูข้างมีระฆัง เป็นวัดจริงๆนะ เป็นวัดจริงๆ เห็นปะ
อ่า งั้นคืนนี้เขาขอนอนจองตรงนี้นะ
ดีมากอ่ะ คือเทควิวอ่ะ
ฟินไหมฟินไหม
ฟินเวอร์ คือเราจะนอนกี่วันนะที่เนี่ย
คืนเดียวเอง
คืนเดียวเองเหรอ คืนเดียวเองเหรอ
เออแต่ห้องดีมาก
เฮ้ยไม่แบบไปถ่ายรูปแบบว่าแสงจะหมดแล้วแสงจะหมด เฮ้ยที่นี่โรงแรมอะไรอ่ะ ที่นี่วัดอะไรอ่ะ
โจฟุคุอิน
เมม ทุกคน แฟนเพจเราต้องเมม มา นี่ห้องเรารีวิวแล้ว มีไม้แขวนเสื้อ มีอะไรต่างๆ ห้องใหญ่มาก เป็นเรียวกังที่ไฮโซมากอ่ะ การนอนในวัดของเราคือการที่เราคิดว่าแค่แบบปูเสื่อนอนแบบในมุ้งบนพื้นแข็งๆและเย็นๆ ไม่มีฮีเตอร์มีอะไร ไอ้ดอกไฮโซ
อีดอกไฮโซ
เฮ้ยแก นี่ฉันอยู่ในวัด แต่เธอเห็นวัดไหม มีอะไรเหมือนวัดบ้าง ไม่มี คือตอนนี้เราอยู่กันที่วัดห้าดาวของนี่เลยโคยะซังนะคะ นี่เรามากินเจ แต่ดูไม่เหมือนเจ คือแบบว่าอร่อยมากแล้วที่นี่ขึ้นชื่อก็คือลูกพลับ
ใช่ ลูกพลับเทมปุระนี่ทีเด็ดเลย
เอออร่อย
อร่อยปะยังไม่ได้ชิมเลย
อร่อยอ่ะ ไหนมาดิ
เฮ้ยแม่เอ้ย
แล้วลองกินกับอันนี้นะ เกลือชาเขียว เออ ตกใจใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวนอนก่อนนะคะ วันนี้ขอแต่งหน้านอน หนาวมาก ยังไม่อาบ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยตื่นมาอาบ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ บาย เจ็ดโมงครึ่งค่ะ ยังไม่ได้ ล้างหน้าแปรงฟัน ก็มากินข้าวกันเลย
The past again tonight. It's in the front of my mind. As I fall apart, you begin to cry. The tears are making you blind. The future's far away, but I will stay, I will stay. Just take
โอ้ยบีเหนื่อยแล้วอ่ะนี่มีกี่ขั้นเนี่ยบันไดเนี่ย
ร้อยห้าสิบแปด
เฮ้
เอาหลอดด้วยดิ
เร็วดิ
from what I feel inside. There's no more time to hide. Because I, I feel again, I, I feel again. Oh, now I, I
อีกาสามขาครับที่นี่เป็นต้นกำเนิดของตาสัญลักษณ์ฟุตบอลของทีมชาติญี่ปุ่น
โอ้
อ่าเคยเห็นไหม
อ้าวแสดงว่าญี่ปุ่นต้นกำเนิดของตราสัญลักษณ์มาจากวากายาม่าเหรอ
ใช่ ทุกคนที่อยู่ที่วากายาม่าเนี่ยเป็นคนก่อตั้งเจลีกเลย แล้วก็ใช้อีกาสามขาเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของทีมชาติญี่ปุ่น
อืม เป็นไงไม่ได้รู้เรื่องราวอย่างนี้แล้วก็มาเจออีกาสามขาอย่างแท้จริง
ครั้งแรกเลยนะเพิ่งรู้ว่าอีกาสามขาของไอตาสัญลักษณ์ญี่ปุ่นเนี่ยมันมาจากไหนเนี่ยวันนี้เพิ่งรู้โคตรเฟี้ยวจริงๆ
แล้วอีกาสามขาอยู่บนตู้ไปรษณีย์
นี่ตู้ไปรษณีย์สีดำครับเห็นไหมส่งได้จริงปะวะเนี่ยอะ
โอเค ส่งได้แต่ไม่ถึงส่งได้แต่ไม่ถึง
ส่งได้แต่ไม่ถึง
เอ้าไปไหนวะ ไปไหนมาเมื่อกี้อุ้มสาวขอพรความรักให้กันน่ะ
ฮะ เอ้าใครคู่มึงโอ้
Help me find the right words to say to get us back on our way. Can we try to fight against the grain of throwing out what we made? The future's far away, but I will stay, I will stay, because I,
ที่นี่ยูโนมิเนะออนเซ็นมรดกโลกเขาบอกว่าเก่าแก่ที่สุดในญี่ปุ่นเดี๋ยวมาดูกันว่าออนเซ็นที่เนี่ยเจ้าโลกเราอ่ะจะได้เป็นมรดกไหมไปเขาบอกให้มารอคิวตรงนี้ตรงนี้น่าจะเป็นที่เปลี่ยนชุดเปลี่ยนเสื้อผ้าต้องแก้ผ้าตรงนี้วะ
Off and on again.
เพราะว่าแต่ละคนเขา
อ๋อ
โอ๊ยบี
สบายมากอ่ะ
โอ้ย
น้ำร้อนมาก
แบบนี้ก็ได้เหรอ
หล่อแบบธรรมชาติสุดๆเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยปิดก่อน เป็นไงคะเป็นไง
อ่าให้เขาได้รู้ครับว่าพญานาคไทยเป็นยังไง
โอ้โคตรมั่น
I feel it again, I feel it again, I feel again. We're bringing This back to life.
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนว้าว